ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นจากการนั่งรอ เพราะทุกผลตอบแทนเริ่มจากการลงมือทำ สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนมีจริง อยากรู้ตามมา ในโลกของการลงทุนยุคนี้ สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่ดวง แต่คือความพยายามเริ่มต้นธุรกิจจริงที่จับต้องได้ ธุรกิจทอถุงมือกับ Chenasupply คือโมเดลที่ออกแบบให้คนที่อยากสร้างรายได้ประจำแบบต่อเนื่องด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน จากการผลิตถุงมือส่งกลับเข้าที่บริษัทเราในกรณียังไม่มีตลาด ด้วยเครื่องจักรมาตรฐานพร้อมการฝึกอบรมและให้คำปรึกษาที่ทำให้มือใหม่เริ่มได้อย่างมั่นใจตั้งแต่วันแรกของการลงทุน เมื่อมั่นใจการเดินตลาดเองไม่ใช่ความยากเกินความสามารถ เพราะไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นจากการรอคอย แต่เกิดขึ้นจากการเลือกลงทุนในธุรกิจที่พิสูจน์ได้ และดำเนินงานจริงทุกวัน ด้วยความต้องการถุงมือผ้าที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอุตสาหกรรม Chenasupply จึงเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แบบเสถียรและจับต้องได้ทุกเดือน หากคุณกำลังมองหาการลงทุนที่ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่เป็นธุรกิจที่ผลิตจริง ส่งจริง มีทีม support จริง นี่คือจุดเริ่มต้นที่คุณควรลงมือทำวันนี้ วันนี้คุณก๊อฟอาทิตย์มาจากพิษณุโลก เด็กหนุ่มที่เดินตามสิ่งที่คุณพ่อแนะนำและวางไว้ วันนี้เริ่มเดินแล้วครับ ลุย